สวัสดีวัยรุ่นนะทุกคน วันนี้เราอยู่ใน map Wizard เบลาบาช่างมันเถอะทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนหาอุปกรณ์ทั้งหมดเลยทุกคน เดี๋ยวนวมกับไอ้นี้ผมค่อยทำ อี พี ใหม่นะทุกคนทำเป็น อี พี นะทุกคนห้าชิ้นนี้ฟรีนะทุกคนเนี่ย นี่เลยนี่เลยนี่เลยโอ้โทษทีครับทุกคนหกชิ้น มาขั้นแรกเลย ไดนาไมต์ก่อนเลยทุกคน เดี๋ยวผมถ้าถ้าเป็นความสะดวกสบายนะ ผมจะใช้นี่เลย Fly bug ทุกคน อ่า Robux มันจะได้มาจากการตีบอสนะทุกคน เดี๋ยวคาบหน้าผมจะตีให้ดูนะทุกคน มาไดนาไมต์นะทุกคน มันจะไปอยู่ที่ทะเลทรายเลยทุกคน เดินตามผมมาเลย ใครไม่มี Robux ก็เดินได้นะทุกคน อ่าเดินมาเลยทุกคน นี่เลยทุกคน นี่ ชิ้นที่สองแล้วครับ ก็คือพริกให้ทุกคนลงมาเลย ลงมาเลยทุกคน ลงมาเลย ลงมาเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมหาทางแป๊บนึงนะ อันนี้ทุกคน ทุกคนเห็นเสานี้ใช่ไหมขึ้นไปเลย แล้วก็ขึ้นไปอีกทุกคนนี่เราก็จะเห็นพริกแล้วทุกคน นี่อะไรพริก เก็บเลยทุกคน โอเค ชิ้นที่สามนะครับ ก็คือปลา ปลานะครับ ง่ายมากเลยทุกคน มันก็จะอยู่ในนี้เลยทุกคน บ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ โอเคทุกคนเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เราก็จะเจอไปนะทุกคน ผมขอไม่เก็บนะ อ่ะชิ้นต่อไปถั่วนะทุกคน ถั่วก็จะอยู่ในนั้นเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะไม่ดูนะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยว เราก็ต้องกินยาพริกเข้าไปก่อนเฮ้ยไม่ดิ ยาไดนาไมต์นะทุกคน เพื่อระเบิด ไอ้นั้นทุกคน ถ้ำนั้น เดี๋ยวเราจะไประเบิดถ้ำกันคนนี้มีพรีเมียมหรือไง โอเคทุกคนเราจะเข้าไประเบิดถ้ำกันนะทุกคน ไปกันเลย